ตอนอายุ15อยู่ในทุ่งนาฝนตกฟ้าร้องฟ้าผ่าสายฟ้าแลบลงพื้นนาเป็นร้อยๆครั้ง ตรงมาที่อยู่กับแม่ ตรงมาที่อยู่ คือหนูกับแม่ ยกมือพนมขอต่อฟ้าดินน้ำลมไฟ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกขอให้ปลอดภัย อนาคตจะบวชตลอดชีวิตเจตนาบังคับให้ตัวเองสนใจใฝ่ธรรมะ ในอนาคตด้วยเชื่อว่ากำไรชีวิตที่แท้จริงคือทำความเพียรพ้นทุกข์ตอนนี้อายุ54ทำอยู่บ้านได้ไหมคะจะผิดคำสาบานได้ค่ะได้หมดค่ะ พระองค์ก็บอกและบวชที่ใจ นะครับบางทีรูปมาทำนามมาทำถ้าคุณรู้เรื่องรูปนามเนี่ย เน้นเรื่องคำว่านามรูปมันยังไงมันต้องดับแน่เพราะมันไม่เที่ยง ดังนั้นคุณไม่ต้องไปกำหนดรูปให้มันไอ้นู่นไอ้นี่วุ่นวายเยอะไม่ต้องไปยึดรูปครับเพราะรูปมันไม่เที่ยงอยู่แล้ว เหลือแค่นามแค่นั้นนี่ครับ ที่มันต้องดับอยู่แล้วแต่มันช้ากว่ามันจะดับเนี่ยเราก็ไปยึดแล้วติดอดีตเนี่ย ถึงบอกรู้หนอเราเป็นใครอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่ นะ เราไม่ใช่คนเมื่อวานนี้แล้วครับจะผิดจะถูกจะชั่วจะดีอะไรพรุ่งนี้มันเดินหน้ามันยังไม่มีกฎแห่งกรรม แล้วสองก็คือไม่มีเจตนากายวาจาใจมีแต่ใจคิดเท่านั้นแต่กายกับวาจายังไม่ออกป่ะ กรรมยังไม่ครบบริบูรณ์ เป็นอโหสิกรรมได้ นะครับ กายวาจาใจรักชั่ว รัก ทำความชั่วนะครับทำแต่ความดีแล้วก็ทำจิตให้ผ่องใสโอวาทปาติโมกข์ สามข้อนี้แหละครับการวางอารมณ์ทางจิตนะครับ ละชั่วทำดีทำจิตชั่วละชั่วเนี่ยเรายังละยากครับก็แค่แยกว่า กุศลให้มากกว่าอกุศล ทำความดีก็ อย่ามีอารมณ์ร่วมกับใครอย่าไปอารมณ์ร่วมให้มันปรุงแต่งอุปทาน นะครับรักษาศีลทานศีลภาวนาเนี่ย ภาวนาบ้างทำทานก็ จะได้มีบริวารจะได้มีทรัพย์สมบัติไม่ลำบากมากเกินไปทำทาน ในชาติไหนชาติไหนยังไม่หลุดพ้นก็ทานก็กลับมาช่วยเรา หรือมีไอ้โม่งมาช่วยเดี๋ยวต้องมีคนมาช่วยอะไรมาช่วยกัลยาณมิตร นะครับแล้วก็ ละชั่วทำดีทำจิตให้ผ่องใส คุณปฏิบัติธรรมไม่รู้แล้วครับจะทำไมทำดีแล้วไม่ได้ดีคุณไม่คิดครับขอให้มีความสุขในการอยากทำ มีศรัทธาในการอยากทำไม่ต้องการผลตอบแทนดังนั้นเพราะจิตมัน รู้สึกสงบสบายดีไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนคนอื่นนี่คือทำจิตให้ผ่องใส ไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนคนอื่น สามข้อนี่โอวาทปาติโมกข์ แปลแบบ ติดดินแล้วนะครับไม่ต้องแปลสูง เพราะที่ท่านเทศแสดงโอวาทปาติโมกข์ให้พระอรหันต์ทั้งนั้น แต่ท่านทิ้งไว้ในโลกนี้ เพื่อให้พระไปขยายแนวต่อ นะครับถึงบอกให้เป็นครูใหญ่ก็คือพระพุทธเจ้าแล้วคุณจะเข้าใจอะไรง่าย ครูน้อยบางทีพูดแค่ตรงนี้แต่มันขาดไง จิตคุณละเอียดกว่าตรงนั้นตรงนี้คุณพอรู้แล้ว แต่ต่อจากข้างหน้าจะไปข้างหน้านี่จะไปไงต่อ ครูน้อยไม่ได้บอก แต่ฟังตรงเนี้ยครบเครื่องครับครบรอบ นะครับ 4:30